Topic เด่นเม้นท์กระจาย สนับสนุนโดยโรงแรม VC พัทยาโทโมเอะ Intensive Facial Gel โทโมเอะ Pure Vitality Beauty for everyone
และ Grab a Bite Cafe ใน VC Resident ติดม.ศรีปทุม
Morning พริกไทยด้วยจ้า
Morning จ้าคุณแบงกรีด Morning คุณผู้ฟังด้วยค่ะ
เช้าวันศุกร์แห่งชาตินะคุณฟังนะอ่อมกันแล้วยังเอ่ยหรือว่ายมกันแล้วนะ
เมื่อคืนนี้หลับแบบหลับตุ๊บมากหลับสนิทหลับเนียนหลับยาวถึงเช้าเลยหมวนเดียวจบแล้วก็หลับแต่หัววันด้วย
เหรอ ดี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 นะครับนะฮะก็
Morning คุณผู้ฟังด้วยเช้านี้
Morning พริกไทยอย่างเป็นทางการ
เมื่อวาน happy วันนี้โดนบล็อกแล้วเหรอคะพริกไทย Morning ค่ะพริกไทยอะไรอ่ะ
ทำไมพี่ปาทัก
พี่หนูปาทำไมอย่างนั้นนะคะ
พี่ปาทัก ทำไมทักอย่างนี้อ่ะ
คุณนานาน้อยบอกชอบเสียงหัวเราะของดีเจทั้งสองมากค่ะสดชื่นดี
Morning ฮะ
Morning ด้วยนะคะ
Morning พี่หน่อยหรือพี่น้อย
นานาน้อย
พี่หน่อย พี่หน่อยหรือ
นานาหน่อย
นานาหน่อย
นานาหน่อยนึง
หรือว่าเป็นนานาหน่อย
อะไร โอ้ย
เป็นภาษาเวียดนาม
อ๋อเหรอ
<laughs> หรือเปล่า
วันนี้เธอมีเรื่องมาเล่าด้วยใช่ไหมคะ
ชื่อ ฉันมีเรื่องมาเล่าจ้า
ไม่ใช่เรื่องของฉันเนาะเป็นเรื่องมาเล่าที่เป็นแบบเรื่องราวข่าวคราวอะไรเงี้ย
คุณผู้ฟังอยากฟังเรื่องไหนเรื่องของที่แบงค์จะเล่าหรือว่าเรื่องของพริกไทย
โอ้โห
กด
กล้าถามเนาะ
เรื่องถ้าเรื่องของพริกไทยกด99สาธุนะฮะถ้าส่วนเรื่องอื่นแต่ว่าเรื่องที่เตรียมมาก็จะเล่าอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องพริกไทยอยากฟังกด99สาธุ
เข้ากลางสายรู้
<laughs> เดี๋ยวจะเล่าด้วยแบบนี้
เธอไม่น่าถามคนฟังเรานะเธอก็รู้อยู่คนฟังเราอ่ะยังจะถามอีกเหรอ
คนแรกใคร
พี่หนูปลา99สาธุมาไวมากตรงนี้
ไวมากคนแรกใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปคือใครคนต่อไปคือใคร
พี่หนูปลา ดิว
ดิว จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ
เออ
เห็นไหมล่ะ
เอาไปเอาเรื่องของเธอหน่อยสิ
มีเรื่องมาเล่าดีกว่าเป็นประเด็นที่กำลังเขาเรียกว่า เขาเรียกก็มีความสุขก็ชวนยิ้มนะที่โอลิมปิกเหมือนกันนะครับ
อือหือ ค่ะ
เมื่อวานนะเป็นประเด็นที่แบบดังมากนะฮะเป็นไวรัลเลยแล้วก็มีการแชร์ภาพแชร์ moment เนี่ยไปทั่วโซเชียลเลยนะฮะเมื่อนักกีฬาเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับได้ขึ้นโพเดียมทั้งสองชาติพร้อมกันแล้วก็มีการถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมกันเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
อืมก็เขาแบบ
เธอ
มีสงครามอะไรอย่างงี้กันอยู่
ใช่ให้คนดูเนี่ยได้ใจฟูกันเยอะแยะมากมายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในการแข่งขันเทเบิลเทนนิสนะฮะประเภทคู่ผสมครับซึ่งแชมป์ก็คือใครพี่จีนอยู่แล้ว
ค่ะ อื
ไม่มีใครตบเทเบิลเทนนิสปิงปองอะสู้จีนได้นะเธอ
ม ใช่
ไม่มีใครสู้เขาได้อยู่แล้วเขาก็ได้อันดับหนึ่งนะฮะส่วนอันดับที่2อันดับที่3เนี่ย
อันดับหนึ่งของโลกเลยเนาะ
คือพี่จีนได้ที่หนึ่งแล้วไม่มีใครสนใจเลยเธอ
<laughs> ก็แบบก็ได้อยู่แล้วอะ
มีคน ก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วคนมา
ก็คือแข่ง
คน ใช่
ไม่ได้แข่งหารองอะใช่ป่ะ
ก็คือประกวดหารองอะนึกออกป่ะเหมือนไป
อืมเหมือนประกวดหารอง
ประกวดหารองไปแข่งหารองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใครสนใจก็มอบเหรียญมอบอะไรไปฮะคนจะมาโฟกัสที่2ฮะ2อันดับก็คืออันดับ2กับอันดับ3ซึ่งก็คือเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะมีนักกีฬาเป็น
ค่ะ อืม
รีจงซิกนะครับกับคิมคัมยงนะฮะส่วนเกาหลีใต้ก็เป็นลิมจองฮุนนะครับกับชินยูบินนะครับ
อือหือ ค่ะ
ก็เป็นนักกีฬาจากทั้งสองชาตินะครับซึ่งหลายคนก็รู้ดีว่าในทางการเมือง
อื
เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็อยู่ในสภาวะสงครามต่อกันอยู่นะครับแต่พอตอนรับเหรียญรางวัลเสร็จเนี่ยทุกคนก็มีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกันเป็นที่ระลึกอะไรต่างๆนานาก็เป็นภาพปกติที่หลายๆคนเข้าใจว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าพอถ่ายกันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ภาพก็มีภาพของนักกีฬาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยเซลฟี่ด้วยกันน่ารักมากเลยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ค่ะอือหือ อือหือ ค่ะ อือหือ อืม คือเซลฟี่ก็คือแบบถ่ายกันเองไงยืนอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันแล้วก็แบบยกกล้องถ่ายกันเองอ่ะเซลฟี่อ่ะ
ถ่ายกันเอง ยกกล้องถ่ายกันเองอะไรอย่างนี้ในคลิปเนี่ยนะฮะก็จะมีเสียงคนปรบมือเชียร์
น่ารัก อืม
โห่เชียร์แบบด้วยความแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายครับนะฮะก็ถึงบางคนจะบอกว่าเป็นการถ่ายรูปร่วมกันตามปกติแต่คือโอเคมันก็ปกติแหละถ้าเกิดมองเป็นชาติอื่นแต่นี่คือเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ไงเขาเป็นสองชาติที่อยู่ในสภาวะสงครามกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆก็คือ
ดีใจ อือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะอือหือ
ในมุมของโลกกีฬาแล้วจะไม่มีกำแพงในเรื่องของสงครามหรืออะไรมาเกี่ยวข้องใดๆมันนักกีฬาก็คือกีฬา
ค่ะ อือหือ ก็คือมิตรภาพไม่ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะใครจะได้ที่เท่าไหร่แบบนั้นนะ
ก็คือเป็น ถูกต้อง ใช่นะครับเรียกว่าเป็นการเขาเรียกในโลกของกีฬาเนี่ยทั้งสองชาติก็ก้าวข้ามความขัดแย้งให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้สึกใจฟู
ค่ะ
คือมันต้องแยกแยะกันอะไรอย่างนี้
แล้วนี่ที่ปรบมือเสียงลั่นเลยในสนามเนี่ยเหมือนกับปรบมือให้ซีนเนี้ยที่แบบเขาถ่ายเซลฟี่ด้วยกันแล้วแบบ
ใช่ ปรบมือให้ซีนนี้
ตบมือแบบโอปะปื้มปื้มปีมอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
รู้สึกปลาบปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพที่แบบ เป็นภาพเกมกีฬาที่สวยงาม
ค่ะเออ
เป็นมิตรภาพที่แท้จริงอะไรแบบนี้
แล้วช่างภาพก็คือแคปช็อตนั้นมาได้ด้วยทำให้เราได้เห็นความน่ารักกัน
ใช่นะครับใน Twitter ใน X เนี่ยก็มีไวรัลไปทั่วโลกเลยเหมือนกันนะฮะก็มีการพูดอย่างผมเองผมเป็นการได้เข้าไปดูก็รู้สึกว่าใจฟูจังเลยรู้สึกดีจังเลย
อือหือ ค่ะ เนาะน่ารักอ่ะ
จริงๆปีนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่ามีภาพมี moment ที่เป็นเกมที่สวยงามหลายๆเกมเหมือนกันนะอย่างเกมของเมรัชนกเองกับต่ายเองเนี่ยก็เป็นภาพที่สวยงามต่ายก็คือจีนเนาะเขาเป็นเพื่อนกันเขาแข่งกันตั้งแต่อายุ 14อ่ะ
ค่ะ อืม เออใช่เขาบอกว่าโอ้โหเป็นนัดล้างตาเลยนะ
เขาผัดกันแพ้เขาผัดกันเป็นแชมป์โลกอ่ะกันมาตลอดตั้งแต่อายุ14จนถึงปัจจุบันน่ะแล้วก็ปีนี้เป็นโอลิมปิกสุดท้ายของทั้งคู่แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วก็ตบกันแบบสุดท้ายแล้วสองคู่เป็นเพื่อนรักกันมากนะครับ
คู่แข่งในตำนาน นะคะ ค่ะ ใช่ของสุดท้าย อ่าฮะ
แต่ว่าน้องเมย์ก็ชนะไปแล้วเรียบร้อยก็เข้ารอบไป 8คนสุดท้าย
เออ แล้วก็มีมีมว่าแบบว่าไหว้ไหว้ไหว้แบบเป็นตำนานโลกเพราะว่าไหว้ไหว้คุณแม่บ้านที่มาถูพื้นพ่อบ้านเออผู้ชายเนาะที่มาถูพื้น
พ่อบ้าน ใช่ แต่เมย์เขาจะมารยาทจะประมาณนี้อยู่แล้วเขาจะนะแล้วเขาจะไหว้ทุกคนอยู่แล้วน่ารักประมาณนี้แล้วเขาก็ยังสอนต่ายไหว้ด้วยนะฮะ
ยกมือไหว้ น่ารักมาก อืม
แล้วด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตบกันไปเอาเป็นเอาตายมากนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเมย์ชนะปุ๊บเขาก็กลับมา
ตบลูกแบดนะคุณผู้ฟัง
ก็ กอดกันดีใจเหมือนกันแล้วก็เป็นแบบเป็นโอลิมปิกสุดท้ายของทั้งคู่ด้วยเพราะว่าอายุมากแล้ว
ค่ะเนี่ยนักกีฬาจริงๆอ่ะเนาะ
แบบนี้เลยนะครับก็มีเป็นเกมที่สวยงามหลายๆเกมเหมือนกันนะครับก็เลยหยิบมาฝากกันซึ่งสรุปเหรียญไปแล้วเมื่อเช้านะพี่จีนกลับมานำอีกแล้ว
เท่มาก อือหือ อ๋อ
นะครับหลังจากที่เมื่อวานโดนสหรัฐแซงไปก็จะมีการผลัดกันนำผลัดกันอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละนะครับอ่ะ
ค่ะ อือหือ อย่าเพิ่งนับศพนะคะคุณผู้ฟัง ค่ะเราต้องรอดูไปเรื่อยๆ
ยัง ปีนี้มีแมตช์ตำนานหลายเรื่องนะครับเกิดขึ้นนะดราม่าก็เยอะเหมือนกันนะโอลิมปิกนะก็ติดตามครับแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจกับทัพนักกีฬาไทยด้วยโดยเฉพาะแบดมินตันนี่เราค่อนข้างหวังสูงนะคุณผู้ฟังนะ
อือหือ สนุกดูสนุก
เราตบดุนะฮะตบเผ็ดมากนะฮะนักกีฬาไทยของเราปีนี้นะครับอ่ะเชียร์กันต่อไปครับยังมีอีกหลายวันนะฮะส่วน topic เด่นเม้นกระจายเช้านี้ครับก็เป็นเรื่องของนี่แหละนะฮะเรื่องของคู่อรินี่แหละ
อื
ที่
ม
เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาย้อนวัยกันหน่อยคุณผู้ฟังฮะในสมัยเรียนคุณเคยมีคู่อริหรือไม่ไม่ถูกกันที่เรื่องอะไรและปัจจุบันเป็นยังไงดีกันหรือยังวันนี้มาย้อนวัยแชร์
ค่ะ อือหือ
moment กันหน่อยนะครับย้ำนะสมัยเรียนนะครับคุณเคยมีคู่อริหรือไม่ไม่ถูกกันด้วยเรื่องอะไรจ๊ะและปัจจุบันเป็นยังไงดีกันหรือยังวันนี้มาย้อนวัยแชร์ moment กันหน่อยนะครับส่งมาที่ Line @SunshineRadio เดี๋ยวเราจะรออ่านข้อความจากทุกคนนะครับ
Sunshine Radio. Good life, good music.
Morning คุณจักจ้า คุณจักบอกว่ามีครับคู่อริเยอะด้วย
นั่นไง
นี่เป็นที่โจษจันของรุ่นพี่ผู้ชายในโรงเรียนเอาคนที่เดือดเดือดก็จะมีคนหนึ่งครับรุ่นพี่เป็นผู้ชายตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบเราแต่พอมารู้ตอนหลังว่าแฟนเขามาแอลเราว้า
ครับ อืม อืม ได้
เพราะเห็นว่าเราเป็นนักกีฬาตัวโรงเรียนก็เกิดการหมั่นไส้เขาก็
อ่า ครับผม
จะมานั่งใกล้ๆที่โต๊ะรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็พูดกวนประสาทจนเกือบได้วางมวยกัน
อืม อืม ว้าว
แต่นักกีฬาลง <laughs> แต่นักกีฬาที่โรงเรียนนี้เนี่ยมีกฎเหล็กอยู่หนึ่งข้อก็คือห้ามมีเรื่องราวในโรงเรียนก็พยายามเลี่ยงไม่ให้เจอเขาแต่ผู้หญิงก็ไม่ยอมหยุดตามเราอ่ะ
อืม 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 เฮ้ย
ตรงนี้
พี่อะอืม
<laughs> สุดท้าย เขาพูดว่าอะไรนะน้องผู้หญิงเขาพูดว่าอะไรนะ
พี่อะ
น้องปอย
เออ
สุดท้ายเพื่อนในห้องที่เป็นผู้หญิงรู้เรื่องเขาก็เลยจัดฉากว่าเป็นแฟนเราและตัวติดกันอยู่ระยะหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็เลิกตามผมแต่คราวนี้เพื่อนผู้หญิงที่แกล้งเป็นแฟนผมก็โดนแทนสรุปว่าจะ
เออ เป็นแฟนเรา อืม อ่า
ปังกลับพังพินาศตรงนี้
เออ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยทั้งรุ่นพี่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นครับและภรรยาคนปัจจุบันนี่คือเพื่อนที่ปลอมมาเป็นแฟนให้หรือเปล่า
อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่าจับพลัดจับผลูนะฮะแล้วโดดกระไดอะไรตกกระไดพลอยโจร
ตกกระไดพลอยโจรตรงนั้น
แบบนั้นไปแกล้ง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 ก็สุดท้ายได้จริงว่ะ
นะคะ คุณเก๋บอกว่าถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันไม่ถึงกับเป็นคู่อริแต่แค่ไม่ชอบหน้ากันเฉยๆค่ะ
อืม อืม
เนื่องจากเป็นคนหน้านิ่งแล้วจะดูยิ่งใครที่ไม่เคยคุยกันก็จะไม่ชอบหน้าค่ะแต่ถ้าได้ลองคุยกันแล้วเนี่ยก็จะบ้าๆบอๆนิดหน่อยค่ะถ้ารุ่นพี่ผู้หญิงก็จะไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ค่ะเพราะรุ่นพี่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบขายขนมจีบเราค่ะ
อ้าว หนอ อืม อืม อ๋ออย่างนี้อะค่ะ
เฮ้ย เลยโดนเหม็นขี้หน้าบ่อยๆปัจจุบันทุกคนก็คุยกันได้ปกตินะคะไม่มีอะไรแล้วโตแล้วทุกคนเข้าใจว่าเราไม่ได้หยิ่งแค่หน้าเราหยิ่งแต่ว่าด้วยนิสัยจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นตรงนี้
อืม อืม เออ ซึ่งก็มีเข้าใจกันได้บางคนหน้าอย่างนี้แหละเหมือนเธอเงี้ยครับ
อือหือ Morning คุณอาด้วยจ้า
อืม
คุณอาบอกว่าเยอะอ่ะ
อื ม
เอาคนไหนด
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้คุณอา
ี <laughs> มีคนหนึ่งตอนประถมชอบแกล้งชอบแหย่ตลอดวันนั้นเขาเอาลูกดินปามาโดนตาซ้ายค่ะ
ครับ อืม อืม อืม
ปวดมากน้ำตาไหลไม่หยุดลืมตาไม่ได้
โอ้ ทำไมทำไม
ทั้งร้องไห้ทั้งโกรธครูเอามาตีต่อหน้าก็ยังโกรธไม่หาย
อืม
เลยวิ่งไปถีบหน้าไปทีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยพาพ่อไปหาหมอเส้นเลือดฝอย
อืม พ่อพาไม่ใช่พาพ่อ
พ่อพาไปหาหมอเส้นเลือดฝอยแตกได้ปิดตา
อืม
ไปเรียนครูให้จับมือกันก็ไม่จับไม่ให้อภัยใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม
และเขาก็รวมหัวกับอีพวกเกเรเอารองเท้าเราไปไว้บนต้นขี้เหล็ก
อืม
ซึ่งมันเป็นฤดูที่มีหนอนเต็มต้นเป็นหมื่นๆตัว
เออ
เขย่าก็ไม่ได้ปีนก็ไม่ได้ไปตามพานโลงเอาไม้มาสอยให้เดินปรีเอารองเท้าไปฟาดหน้าหลายคนเลยค่ะ
เออ โอ้แรง
น่ากลัวมากจนทุกวันนี้ก็ไม่คุยไม่สนใจโกรธแบบไม่เผาผีบ้านเขาอยู่ซอยหลังบ้านเราเคยมาถามพ่อว่าเราทำอะไรที่ไหนพ่อบอกมันบอกดีใจเพื่อนฝูงทำงานดีๆเลยบอกพ่อเดี๋ยวใครเพื่อนคนไหนไม่มีคำว่าเพื่อนเดี๋ยวใครคนไหนไม่มีคำว่าเพื่อนสำหรับคนอย่างมันค่ะ
เออ เออ อืม นี่คือฝั่งหุ่นมากนะฝั่งหุ่นมาก
อุ๊ย โหดมากอ่ะ
เธอ
แล้วนี่ตั้งแต่ประถมแล้วนะ
แล้ว ประถม
จนตอนนี้นี่มีลูกมีครอบครัวแล้วนะ
ประถมอ่ะ
และเผอิญไปอยู่บ้านใกล้ๆกันด้วยพี่ตุกจ้า
ต่อ
มาดูข้อความพี่ตุกกันบอกว่าถ้าเกลียดกันมากๆนี่เรียกว่าคู่อริได้ไหมคะ
อืม ก็ได้แหละ
นึกถึงเพื่อนคนนั้นที่เรียกชื่อลอยๆแล้วตรงกับชื่อพ่อเรา
<laughs>
<laughs> แต่นั่นแหละค่ะเกลียดเลยไม่คุยไม่มองหน้าจนเรียนจบก็ไม่เคยติดต่อทราบข่าวหรือว่าใดๆที่แน่ๆมันชื่ออะไรแล้วนะจำไม่ได้เลยค่ะจำไม่ได้ขนาดแบบ
เออ อืม <laughs> แต่ชื่อเหมือนพ่อเรานะได้ข่าวนะ
<laughs> คือไม่จำจนกระทั่งไม่จำแม้แต่ชื่อต้องบอกแบบนี้
เออ ไม่จำไม่จำเออเอาแบบนั้นเลยนะครับอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่ง
อ๋อ อ่ะไปดูคุณเชอรี่นะคะข้อความสั้นๆนิดนึง่คุณเชอรี่บอกว่าสมัยเรียนไม่มีคู่อริเลยค่ะ
คุณเชอรี ทำเสียงพี่แอฟค่ะทำเสียงพี่แอฟ
สมัยเรียนไม่มีคู่อริเลยค่ะ
อืม
<laughs> พี่อยู่แก๊งอ้วนดำทำไมมันอ้วนดำอ่ะ
<laughs>
<laughs> พี่จะทำกิจกรรมและเฮฮากินเที่ยวไปได้กับทุกกลุ่มค่ะแก๊งคนเก่งก็จะช่วยติวให้แก๊งคนสวยๆก็จะสอนแต่งหน้าหนีบผมทำสวยให้บ้าง happy มากค่ะนึกแล้วก็อยากกลับไปใช้ชีวิตในมหาลัยอีกค่ะ
อ่า
สวยมากตรงนี้
เป็นคนสวยเป็น Miss Congeniality
คุณเชอรี
เป็นนางงามมิตรภาพ่เข้าได้ทุกกลุ่มไม่มีคู่อริค่ะ
ใช่อย่างเงี้ยต้องนางงามมิตรภาพนะคะ
เอ อเป็นนางงามมิตรภาพนะเห็นไหมก็จะมีคนแบบนี้อยู่มีแต่พวกเรานี่แหละคุณผู้ฟังที่เที่ยวเป็นคู่อริอะไรใครอะ
<laughs> เดี๋ยว
คุณเชอรี่ให้เขาอยู่ข้างบน
คุณเชอรี่
คุณกวางนะคุณกวางบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยมีคู่อริอยู่ค่ะนะฮะแต่มีเรื่องมีอยู่ว่าสุภาษิตไทยเนี่ยถ้าชอบใครให้ทำเป็นเกลียดแล้วจะได้อย่างนั้นด้วยความที่เป็นเด็กก็เชื่อค่ะมีวันหนึ่งเขามาแซงคิวซื้อน้ำก็เลยหาเรื่องเกลียดเขาทั้งที่ในใจเนี่ยแอบชอบสุดๆเลยสรุปก็คือเขาเกลียดเราจริงๆค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะน่าสงสารมาก นะฮะ
อยู่คนเดียวเหมือนเดิม
อยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะฮะเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ มันต้องเป็นแบบด้วยธรรมชาติจริงๆนะอารมณ์แบบเนี้ย
ถ้าชอบใครให้ทำเป็นเกลียด เกลียดอะไรจะได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไงวันหนึ่งเขามาแซงคิวซื้อน้ำก็เลยหาเรื่องเกลียดเขา
อืม เออแต่จริงๆเราชอบเขาแหละ
จริงๆอะชอบเขามากก็ทำเป็นเกลียดไปอย่างนั้นแหละสุดท้ายเขาก็เกลียดเราตอบนะ <laughs> สุภาษิตไทยอ่ะ
<laughs> เออ เกลียดใครให้เกลียดต่อไป
เกลียดใครได้เกลียดตอบซะอย่างนั้นไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า ส
เป็นกำลังใจัให้ต่อไป
้นๆ สั้นๆต่อคุณเอกพันธ์
นะครับ
morning จ้า
มอร์นิ่งเอกพันธ์ด้วยจ้า
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยแอบฟังอยู่นะครับแต่ไม่ได้ร่วมสนุกกิจกรรมเพราะว่านั่งทำงานข้างหัวหน้าส่วนวันนี้วันศุกร์หรรษาหัวหน้าไม่อยู่งานช่างมันนั่งฟังดีเจเปิดเพลงดีกว่าว่างาน
ครับผม เอ้า อ๋อ <laughs>
พ่อเบิร์ดที่เรียกพี่เบิร์ดว่าพ่อเพราะว่าอายุพี่เบิร์ดเท่าพ่อผมเลย65โอ้ยอายุพ่อยังน้อยอยู่เลยนะถ้าเกิดว่าคุณเอกพันธ์อายุปูนนี้แล้วเนี่ยแล้วพ่ออายุ65
อืม พี่เบิร์ดอายุเท่าคุณแม่ฉันที่เดียวกันจ้ะ
นะ
รุ่นเดียวกันใช่
แบบนั้นไปแล้วเพราะว่าใครตอบเพลงเพราะมากเอาใจไปเลยฉันบอกแล้วว่ายืนหนึ่งนะคะ
เอา อืม ตองอูหนึ่งในตองอ
ในเรื่องขอูงการตอบเพลงในวงการดีเจระดับประเทศบอกเลยว่าแถวหน้า
ใช่ ครับผม อยู่แถวหน้าที่ไม่มีใครอยู่แถวหลังอะนะครับผม
<laughs> มีอยู่คนเดียว <laughs> เอาแจม
<laughs>
topic มาด้วยคุณเอกพันธ์บอกว่ามีครับนางชื่อนางสาวสุนิสานางเป็นสาวหล่อแต่ไม่ถึงขั้นทอม
เออ อืม
สมัยเรียนสาวๆรุ่นน้องตามจีบนางเยอะมากความอิจฉานางผมก็เลยแกล้งจีบนางเพื่อเป็นความหมั่นไส้แต่หารู้ไหมนางดันชอบเรา
ว้า ว้า
ผมเลยแกล้งหักอกนางจนทุกวันนี้รู้สึกผิดมากครับเพราะปัจจุบันนางสวยมากเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ระยอง
ครับผม นี่ไง
อ้าว
แล้วไงแล้วเขาก็เหวี่ยงเราแล้วเหรอเราก็ไม่อะไรเราไม่เสียดายเหรอ
เสียดายสิ
เสียดายแหละลักษณะแล้วเสียดายแหละ
ทุกวันนี้รู้สึกผิดมากรู้สึกผิดเท่ากับรู้สึกเสียดาย
และ <laughs> แล้วเขาสวยขึ้นไงประเด็นน่ะส่วนเราอ่ะส่วนเราอ่ะ
เขาสวยก็เป็นนางพยาบาล เรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ส่วนเราไม่พูดแล้วกัน ไม่พูดแล้วกัน
อยู่ที่เดิมหมายความว่ายังรักเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างนี
อ๋อเหรอเขาไปแกล้งอกหักหักอกเขาแล้วอ่ะเธอ
้ <laughs> ดูสิไปแกล้งเขาอ่ะคุณสกายไลน์จ้า
เออ ครับผม
มีแนะนำเพลงมาด้วยไม่ง้อจะพอแล้วนะ
อืมของคาร่านะครับ
คะ ฮะบอกว่าสมัยเรียนเป็นเด็กเรียนครับไม่เคยอริกับใคร
อืม
มีแต่คนมาไม่ชอบเราเพราะเราไม่อะไรกับใคร
อ๋อ
อ๋อคือมันก็มีคือเราไม่ได้คิดอะไรกับเขาไม่ได้อริหรือไม่ได้เกลียดหรือไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคนอื่นอาจจะมาคิดกับเรา
อืม
Good life, good music.
คุณเกมบอกว่ามีเยอะแล้วก็จัดการไปเรียบร้อยทุกรายค่ะ
อ่า
ส่วนมากจะเจอพวกที่ชอบเอาเราไปพูดให้เสียหาย
ครับ
คนพวกนี้คือคนที่ใกล้ชิดเราทั้งนั้นพวกเขาคือคนที่เราเรียกว่าเพื่อนที่หลอกเอาความลับเราแล้วก็เอาไปนินทานะคะ
อ๋อ อืม
เท่ากับแบงค์กฤษนะ
<laughs> ฉันไม่เคยเอาไปนินทาจ้ะฉันเอามาพูดออกอากาศจ้ะ
อ๋อ ด่าก็ด่าต่อหน้าเลย
ฉันเอามาพูดออกอากาศจ้ะ
หนักกว่า มีคดีที่ดังไปทั้งโรงเรียนคือมีเพื่อนผู้ชายที่ไม่สนิทมาชี้เป้าว่าเพื่อนเธอคนนี้เอาเธอไปด่ารุนแรงเสียหาย
อืม เออ
เราเลยเดินไปถามเลยว่าเอาเราไปพูดทำไม นางทำหน้าไร้เดียงสาไม่รู้เรื่อง
เออ อ๋อ
เราก็เลยจิกหัวนางแล้วก็จะโยนนางลงระเบียงตอนจะโยนนางลงระเบียงตอนเข้าแถวหน้าห้องโอ้ยน่ากลัวมากเพื่อให้นางยอมรับว่าเป็นคนพูดใช่ไหมนะตอนนั้นทุกสายในโรงเรียน
ว้า อืม อืม อืม
จ้องมาที่ระเบียงห้อง
ทุกสายตา
ทุกสายตาในระเบียงโรงเรียนเนี่ยจ้องมาที่ระเบียงห้องเรา
ในโรงเรียนเนี่ย อืม
นางร้องไห้ยกมือไหว้เราให้เราหยุด
อืม
ผลกระทบจากการกระทำครั้งนั้นก็คือหนังสือพิมพ์โรงเรียนลงว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น <laughs> แล้วก็ลงรูปเราด้วยแคปชั่นว่านางฟ้าในร่างซาตาน
เออ อ๋อ
ชื่อจริงอับสรแปลว่านางฟ้า
เออ
หลังจากนั้นเราจะอยู่ในทีมผู้ชายตลอดถ้าเป็นสมัยนี้เราก็คือ1ใน4
อืม
king 1ใน4 king ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
น่ากลัวมาก
เรามันคนจริงไงนึกออกป่ะอยากรู้อยากเคลียร์ต้อง
อย่าเล่นกันระบบ
อยากเคลียร์ต้องได้เคลียร์ต้องรู้จากปากว่าพูดจริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอย่าเล่นกับระบบ
เออ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าคือเพื่อนผู้ชายนี่คือปั้นน้ำเป็นตัวอย่างงี้ป่ะเพื่อนผู้ชายที่มาบอกมาชี้เป้าไงว่า
ไม่
เนี่ยคนเนี้ย
สรุปก็คือเห็นไหมล่ะสรุปก็คือเพื่อนคนนั้นนะพูดแต่ทำเป็น innocent ไงแบบนั้นไง
เอาเธอไปพูด ทำอะไรเด้งสา
เออ
เอาเรื่องนะ
อ่ะไม่รู้ประมาณปัจจุบันเป็นยังไงเนาะ
อือหือ
นะครับนะฮะตอนนั้นอยู่ในแก๊งหนึ่งในโฟคิงเลยทีเดียวเชียวนะฮะอ่ะมาที่น้องเพชรกันบ้างครับ
น้องเพชร99 สาธุไม่หยุดนะ
อืม <laughs> น้องเพชรหยุดก่อน
น้องเพชรบอกว่าคู่อริสมัยเรียนเนี่ยเด็กเรียนคู่อริก็คงไม่พ้นตัวท็อปของต่างโรงเรียน
อืม
ในเวลาแข่งขันวิชาการค่ะ
จริงจริงจริงอันนี้เข้าใจได้
แบบลงรถตู้โรงเรียนเจอกันก็วิ่งใส่กันละ <laughs> feel แบบ
วิ่งใส่กันแล้ว แมว
เจอกันอีกแล้วนะ
อืม
feel ประมาณนี้รางวัลที่ได้จากการแข่งขันก็ดีใจนะคะแต่ที่มากกว่าก็คือสะใจ
เข้าใจได้เลยอ่ะเออ
เพราะบางทีเนี่ยต้องชิงไหวชิงพริบกันสนุกสุดๆไปเลยทุกวันนี้เติบโตกันหมดแล้วเจอกันบ้างบางคนก็คุยความหลังกันขำๆค่ะ
อืม อืม
และต้องขอบคุณอริวัยเรียนกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยซ้ำนะคะต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตให้ได้พัฒนาตัวเองชอบเจอคนเก่งๆค่ะ
ครับผม อืม
คู่อริที่เป็นบุคคลที่เกลียดจริงจังไม่มีค่ะเพชรเป็นคนไม่มีศัตรูถ้าเกลียดหรือหมั่นไส้แบบไม่รู้ก็คือไม่นับค่ะ
อืม ไม่นับค่ะเนาะเออเห็นไหมล่ะ
พี่อาพี่แอฟ
ก็ต้องประมาณนี้
ต้องเรียกนนกูล
ต้องเรียกนนกุลเหรอ
<laughs> น้องเวทบอก
ล่าสุดเขาก็พูดแล้วนะว่าถ้าไม่ชอบจะอยู่ตรงนี้เหรอเงี้ยในสัมภาษณ์ในสัมภาษณ์เออนะฮะอ่ะต่อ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 
เพลงได้
ครับผม
คุณเล่สุนทรค่ะ
ฟังพี่เล่บอกว่า
บอกว่าอันอภัยให้แก่กันนั้นสิ่งดีเป็นสิ่งที่ทุกๆคนควรมีหนา
อืม อ่า
เพราะคนเราจะมีชีวิตได้กี่เพลา
อืม
จะมัวเสียเวลามาโกรธกันไปทำไม
เอ
ส่วนเรื่องเล่ามาแล้ว
ครับผม
จริงแล้วเนี่ยผมก็มีนะเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่ม.ปลายด้วยกันเพราะว่ามีปัญหา
อืม
เรื่องการเข้าใจผิดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้ทำให้ไม่คุยกันเลยเป็น10
อืม
ปี
ครับผม
จนวันหนึ่งอายุจะย่างเข้าเลข4แล้วก็มีเพื่อนบางคนเริ่มป่วย
อืม
บางคนเริ่มไม่อยู่ก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะมานั่งโกรธมานั่งเกลียดมานั่งงอนกันทำไมแล้วพอใครคนนึงจากไปก็ไปเคาะโรงบอกว่าอโหสิกรรมนะ
อืม อืม
ทำไมเราไม่อโหสิกรรมกันตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่ล่ะ
จริงฮะ
รู้ไหมว่าค่าเฉลี่ยของคนเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แค่ประมาณ 20,000 วันเท่านั้น
อืม
ถ้าลองเอามาคิดเป็นเงินดูเงินเดือนแค่เดือนเดียวเองนะ 20,000 มันน้อยมากเลยนะใครตอนนี้ที่โกรธเกลียดกันอยู่เพื่อที่โกรธเกลียดเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วโกรธเกลียดกันหรือว่าอะไรก็ตามถ้ามีโอกาสให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันเถอะครับไม่แน่ละนะครับว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยโลกมันอาจจะทำให้เราโคจรมาปฏิสัมพันธ์กันอีกก็ได้
อืม ใช่ อืม อืม อืม
ทั้งในด้านธุรกิจการใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่รักกันเถอะครับพี่น้องคนไทย
ว้า
แล้วทุกวันนี้ผมเป็นคนที่ไปไล่แอดแล้วก็ไล่ทักเพื่อนเหล่านั้น
อืม
แล้วก็บอกเพื่อนว่าที่ผ่านมาช่างมันเนาะเพื่อนไม่ใช่ขี้กากอะไรอย่างนี้เป็นแล้วรักษาไม่หายเพราะว่าเพื่อนก็เป็นแล้วเป็นเลย
อื ม อืม อืม เนาะเอออ่ะเห็นไหม่
นี
วันนี้เราได้ข้อคิดที่ดีเราได้ข้อคิดที่ดีขอบคุณพี่เล็กสุนทรด้วยนะคร
แมนแมนบ่อยๆเนาะ ขอบคุณด้วยขอบัคุณด้วย
บ เอออ่ะไปไปไปข้อความต่อไป
ค่ะ
ยังมีอีก
คุณสุภสินนะคะทางฝั่งหนุ่มๆเขาก็จะแบบแมนๆบ่อยๆกันเนาะ
เออแมนแมนเนาะใจใจเนาะ
คุณสุภสิน คุณสุภสินบอกว่าในสมัยเรียนปวชปีหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งที่เราจะไม่ค่อยอยากให้เข้ามาอยู่ใกล้เราในตอนแรกเพราะเขาชอบไถตังเพื่อนตอนเลิกเรียนแต่ก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งเพื่อนก็มักจะให้ตังเขาและได้มาจำนวนไม่น้อยพอขึ้นปี2เรากลับไปเป็นพวกเขาเฉยเลย
อืม อ๋อ อืม อืม เออ
และเพื่อนคนนี้ก็คอยช่วยเหลือในเรื่องที่เรียนมาโดยตลอดเขาเรียนเก่งโดยเฉพาะวิชาบัญชี
อืม ครับ
จนจบปวชด้วยภาวะต่างๆต้องแยกกันไปเรียนที่อื่นแต่ก็ยังติดต่อแฮงเอาท์กันตลอดจนเรียนจบมีงานทำพอเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นต่างคนต่างมีอุดมคติภาระหน้าที่ครอบครัวเวลาทำให้เราห่างกันไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังระลึกถึงเพื่อนคนนี้อยู่ครับ
อืม อืม อื
ก็เป็นเอาไปดูพิพาทการมอร์นิ่งพิพาทจ้า
มครับ ครับผม
สมัยเรียนมัธยมไม่มีคู่อริเลยค่ะเพราะเป็นรองหัวหน้าห้องมาตลอด
ฮะ โอ้
จะมีตอนประถมมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งขี้แกล้งแล้วก็ชอบตามวอลแวร์พี่กับเพื่อนสนิทมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเล่นอะไรทำอะไรจะตามมาวอลแวร์ตลอดพี่เลยไม่ชอบหน้ามากไม่คุยด้วย
อืม อืม อืม
ไม่เล่นด้วยแค่เดินมาใกล้พี่ก็เดินหนีแล้วคือจำได้ว่าไม่ชอบหน้าถึงขนาดเกลียดเลยแล้วเด็กคนนั้นก็เป็นเด็กหมู่บ้านเดียวกันโอกาสที่จะเจอกันก็มีบ้างแต่ทุกครั้งที่จะเดินหนีไม่มองหน้าจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่เคยถามข่าวไม่เคยอยากรู้เรื่องราวของเขาเลยส่วนเพื่อนๆคนอื่นเราก็เคยเจอแล้วก็ทักทายกันปกติเข้าใจอารมณ์คำว่าจงเกลียดจงชังเลยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม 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 เออ
ก็บอกเคยมีตอนนี้
นั่นแหละอะไรประมาณนี้แหละเข้าใจได้
แต่ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะเขาก็ชอบมาบอกแวร์คุยด้วยเล่นด้วยเฉยๆเขาอยากจะเล่นกับเราว่าพี่พาด
ไม่มีประเด็น แสดงว่าเขาอยากเล่นกับเราแหละแต่เด็กผู้ชายอ่ะ
แต่คือแบบเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เออเด็กผู้ชายเขาเข้าจังหวะไม่เป็นนู่นนี่อะไรต่างๆนานา
ยังมีเขินๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยพลอยทำให้เราไม่ชอบประมาณนี้แต่พี่พาดน่าจะเป็นสายแบบ หวานหวา
เออหวานหวานเธออย่ามายุ่งกับฉันนะ
น ไม่ชอบ เธออย่ามายุ่งกับเรา
ไปเราจะเล่นของเรา
ไปแกอย่ามายุ่งกับเรา
<laughs> เราจะไปทำเสียงพิพาทกันใหญ่เลย
ไป เออฉันบอกแล้วพี่พาดกับแม่เอ๋อะเสียงน่าจะคีย์เดียวกันเสียงเล็กๆเสียงอย่างนี้เออ
เออเสียงเบาๆเย็นๆ
เสียงน่าแกล้งน่ะเนาะ
เสียงอะไรนะ
<laughs> เสียงน่าแกล้ง
เสียงน่าแกล้ง
เออเห็นไหมเขาเห็นว่าเราน่าแกล้งน่ารักแหละพี่พาดจริงๆแล้วอะประมาณนี้นะอ่ะไปต่อไปต่อ
เออใช่ป่ะ คุณดิวค่ะ
อืม
ยัง99สาธุมาไม่หยุดนะ
ครับผมไม่หยุดเหมือนกันฮะดิวนะฮะ
คุณดิวนะ บอกว่า
ปกติไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นมิตรไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยต่อสู้กับใครแต่ถ้าไม่พอใจหรือไม่ยอมเนี่ยก็จะไม่คุยนิ่งเงียบไม่ต่อกรใดๆครับผมเป็นมิตรดีกว่ามีคู่ต่อสู้อริเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องคิดกลุ้มใจเรื่องพวกนี้เอาเวลาเดินหน้าตั้งใจเรียนต่อไปดีกว่าครับหรือว่าเล่นบาสอย่างสนุกสนานกับเพื่อนจะดีมากกว่าครับผม
นี่ อืม ค่ะ อือหือ อือหือ อืม
คุณละพัฒน์ฝากทวงค่า Spotify มาทางไลน์ด้วยครับผมตายแล้วเธอเขาถึง
อะไรอ่ะ
ฉันไต่หรือเปล่างั้นเดือนนี้ใช่เดือนนี้
ยังไม่จ่ายเหรอ
ถึงดิวแล้วจ้า
นี่ต้นเดือนใหม่แล้ววันที่2 แล้ว
ใช่ โอ้ตายแล้ว
เธอยังไม่จ่ายเธอดูไลน์สิ
เออเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเดินผ่านโต๊ะทั้งพี่แบงค์
เธอฉันขนลุกเลยนะเนี่ย
ก็เสียงเงี้ยไหม
ฉันเสียงลุกเลยนะ
<laughs> เอาไปดูข้อความของโจ
นางเรียกฉันพี่แบงค์เงี้ยเธอ
ไปดูข้อความโจพิษณุโลกกันต่อ
โอเคโอเค
มีครับมีตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยที่เข้าเรียนม.1 เลยคือเราเรียนห้องคิงห้องหนึ่งก็จะโดนพวกห้องท้ายๆเข้ามากวน
อืม ครับ
คิดว่าเราเด็กเนิร์ดเพื่อนในกลุ่มก็เลยท้ากัน
อืม
ตั้งแต่นั้นก็แบ่งห้อง 1-3 กับ 4-12 เป็นคนละพวกกันก็จะมีปะทะกันตลอดที่โรงเรียนมีงานเป็นแบบนั้นจนม.ปลาย
อ่า อืม
ห้องเรากับเพื่อนๆกลุ่มที่มีเรื่องแยกตัวไปเรียนสายอาชีวะ
อืม
ห้องเราเหลือผู้ชายจริงๆแค่4คนเท่านั้นแหละ
อืม
เงียบกริบ
อืม
ส่วนพวกห้องท้ายๆอยู่ครบก็มีปะทะกันบ้างครับจนมาเข้าค่ายรดม.6 ก็มีโอกาสได้คุยกันเพราะมันต้องทำภารกิจเป็นทีมโรงเรียนใครโรงเรียนมันก็ได้คุยกันว่าตอนนั้นเราทะเลาะอะไรกัน
อืม อืม อืม
เลิกเถอะมันเหนื่อยพอได้คุยกันจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
อืม
มันแค่เด็กอยากแสดงออกภาวะเด็ก่กำลังโตอยากออกแรงตั้งแต่ม .1 ถึงม.6
ใช อืม
โรงเรียนเรามีธรรมเนียมเที่ยงนี้ใครจะต่อยกันมาใครดีฝั่งไหนฝั่งนี้ใครฝั่งไหนใครอะไรอย่างเงี้ยจนกีฬาสีครูต้องให้มีมวยสากลและมันสนุกมากๆเลย
อืม <laughs> โอ้ยเหมือนโรงเรียนผมเลยอะ
ยังไง
เธอต่อยกันใช่ไหมมีมวยสากลเลยจ้ะส่งสีน้ำเงินส่งใครถึงนี่เนี้ย
มวยเหรอ จริงเหรอ
เออ
Good life, good music.
คุณมินนี่ค่ะบอกว่าสมัยเรียนไม่มีคู่อริค่ะมีแต่คนเกลียดเพราะตอนนั้นเป็นดาวโรงเรียนมีแต่ผู้มาชอบ
ครับ อืม อ่า เออ
แต่ก็ไม่มีเรื่องกับใครเพราะว่าแก๊งเราใหญ่แต่ตอนนี้มีแล้วเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจค่ะมันก็ต้องมีแหละเนาะโตแล้วคู่แข่งเยอะ
อืม อืม อ่ะมันก็มีบ้าง
คุณมินนี่ก็สวยอะเขาเป็นดาวโรงเรียนสิ
ดาวโรงเรียนเธอดูเดี๋ยวไม่ดู
หวานหวานแบ๊ว
ดูทรงแล้วน่าจะแบบเป็นดาวแหละสวยเห็นไหมล่ะเออสมวัยอ่ะต่อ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 
ๆเนาะสวยอะเนาะ อ่าฮะ พี่หนูปาบอกว่าอะไรบอกว่าพี่พาดยังมีเด็กผู้ชายมาตามวอแวร์สมัยเด็กๆพี่ไม่มีโมเมนต์นี้เลย
เราต้องเล่นพี่แปรแล้วล่ะ
ตรงนี้
<laughs> พี่แปรถามว่าเราแปลกใจไหม
ไม่แปลกนะ
เราก็ไม่แปลกใจนะ
ไม่เคยคิดเลยด้วย ไม่แปลกใจ
เธอไปอ่านของเขาก่อนข้อความอ่ะ
อ๋อ ในส่วนพี่หนูปานั้น
พี่แป๊บบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยกล้ามีปัญหากับเพื่อนเลยค่ะจะติดแค่จะติดเพื่อนแค่1
ค่ะ
ถึง 2คนไม่ค่อยมีปัญหาหรือว่ากล้ามีปัญหากับใครพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ยังเป็นแบบนั้นค่ะแต่ถ้าจะมีก็คู่อริก็เป็นคนที่มีปัญหากับพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวพี่มากกว่ามีครั้งหนึ่งมีที่มีผู้หญิงอายุมากกว่าพี่นิดหน่อยเป็นเจ้าของร้านเช่าหนังสือการ์ตูนที่พี่เป็นลูกค้า
อืม
เขามาเกาะแกะกับน้องชายพี่ทำให้เสียการเรียนไปพักหนึ่งทำให้แม่พี่ไม่สบายใจพี่ก็เลยเลิกเป็นลูกค้าที่นั่นค่ะแล้วก็คนที่เป็นขาลุยไปจัดการให้ผู้หญิงมาเลิกยุ่งเกี่ยวก็คือพี่สาวพี่ค่ะหลังจากนั้นน้องชายพี่ก็ห่างๆไปเพราะเขาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลต้องไปเก็บตัวด้วยค่ะร้านหนังสือก็ย้ายไปที่อื่นแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย
อ๋อ ปกติเนี่ยถ้าพี่น้องกันผู้หญิงผู้ชายมีแต่ผู้ชายเนี่ยที่จะห่วงผู้หญิงนะไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงจะไม่ค่อยได้มีแฟนแปลว่าแบบน้องชายห่วงบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้พี่สาวไปจัดการให้ค่ะ
อืม อ่า อืม อืม ไปจากกันให้แบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ไปอ่ะไปต่อไปต่อพี่คิวว่ายังไงฮะขอบคุณมาเหรอ
แรงมาก ตรงนี้ พี่ EQ thank you มา
พี่คุณนี่แหมต้องอ่านของเขาเธอพี่อีคิวนี่มีค่ะเป็นเพื่อนเพื่อนเรียนด้วยกันเป็นสมัยเรียนอะไรเนี่ยที่
เอ้ยเรายังไม่ได้อ่านเลย นักเรียนโรงพยาบาล
นักเรียนพยาบาลค่ะนรพเนาะสมัยนั้นเนี่ยเรายังอยู่หอนอนที่นอนด้วยกันหลายคนมากนอนเรียงๆกันแต่ละเตียงน่าจะปีหนึ่งตอนนั้นหนึ่งห้องเนี่ยเกือบ10คนเรากำลังรีดผ้ารีดไปรีดไปคุยไปแต่ฉุกไปยังไงเนี่ยรีดยังไงผ้าก็ไม่เรียบเลยแล้วเพื่อนๆก็หัวเราะเราเหมือนตัวตลกเราก็ยังไม่รู้ตัวพยายามรีดต่อสักพักเราถึงตัวว่าเดินไปมองที่ปลั๊กไฟเห็นว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยดึงปลั๊กเราออกค่ะแล้วก็ไปหัวเราะกันที่สนุกสนานคิดดูนะคะ10กว่าคนหัวเราะเราจนเราอายจำไว้ได้ว่าทำไมเราโกรธมากๆอาจจะเพราะว่าทำเราเหมือนตัวตลกอย่างที่บอกแหละค่ะเหมือนเสียหน้าสักอย่างแต่ก็ไม่ได้ด่าอะไรเพื่อนเลยเดินไปเสียบปลั๊กเตารีดรีดต่อแบบหน้าตึงๆแต่ไม่คุยกับเพื่อนเลยไม่คุยยาวๆถึงปี 4
เออ อื ม อืม โอ้โห
เพราะว่าหัวเราะเรื่องรีดผ้านี่แหละนะฮะ
อืม
ย้ายที่นอนหอนะฮะแยกตัวเลยจนถึงตอนทำงานก็ยังไม่คุยกันเลยค่ะนานมากจริงเพิ่งได้มาคุยเมื่อเขานอนโรงพยาบาลเพราะว่าทำร้ายตัวเองแล้วก็ทานยาฆ่าแมลงเข้าไป
อ๋อ อืม
วันนั้นเข้าไปเยี่ยมเพราะว่าคิดว่าโอกาสอาจจะน้อยได้เจอเขาอีกเพราะเขานอนไม่รู้สึกตัวเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวดีอาการเขาดีขึ้น
อืม
จนออกมาทำงานได้สาเหตุที่ไปคุยก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าเรารู้สึกผิดเราไปหาข้างเตียงแล้วก็อยากไปขอโทษแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ยินเราขอโทษด้วยซ้ำไปถึงตอนนี้ก็เฝ้าขอโทษตัวเองเอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็คืออภัยกันแล้วประมาณนั้น
อ่าฮะ อื
ประมาณนี้
ม อืมอืมอืม
นะฮะก็ถือว่าถ้าอะไรที่แบบว่าเคยติดค้างอะไรนะจะก็ขอโทษกันไปเรียบร้อย
เออเขาก็บอกว่าเออก็เสียดายเวลาเหมือนกันแบบที่จะเสียเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยกับการที่เพื่อนมาล้อเล่นอะไรอย่างงี้
ใช่ ขอบคุณพี่คิวด้วยนะฮะที่มีเรื่องมาแชร์กับเรานะครับวีว่า
ขอบคุณค่ะ นะคะ คุณแก้มว่าไง
คุณแก้มบอกว่าสมัยเรียนไม่มีนะคะ
สมัยเรียนไม่มีนะคะคู่อริคู่เกาเหลาคู่จิ้นก็ไม่มีค่ะเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องกับใครค่ะยิ่งเรื่องตบตีหรือว่าใช้กำลังไม่เคยมีแน่นอนสาบานให้ตายไม่เคยมีรักใครเท่าเธอมาก่อนเลย
โอเคสาบานให้ตายไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
อาตรงนั้น
แบบนั้นไปเข้าเพลงไปอีกนะฮะคุณพี่วีว่าฮะ
เออ คุณพี่วีว่าบอกว่าสมัยเรียนไม่มีอริค่ะไม่ค่อยกล้าแสดงออกเป็นเจียมตัวเลยไม่ค่อยมีปัญหากับใครโตมาก็ไม่มีบ้างค่ะ แต่เป็นบ้างที่ตอนทำที่ทำงานด้วยความมาสายเซลล์ก็จะมีแข่งกันในทีมอยู่แล้วก็เป็นธรรมดาแค่รู้สึกไม่ชอบกันเฉยๆมืออาชีพแบบเราไม่แสดงออกค่ะแต่ตอนนี้แยกย้ายก็คุยกันปกติ
อืม อืม ครับผม
อ่าฮะ
พี่ภาพบอกว่า
พี่พาด
ตอนเด็กพี่กลัวเขาค่ะพี่ไม่ชอบคนซนๆ
แสบๆแต่พอมาตอนนี้ชอบเด็กผู้ชายซนๆแสบๆเลยจ้า
เออเอกพันธ์ยังไงต่อฮะ
คุณเอกพันธ์หัวเราะมาบอกฟังดีเจเมาส์มอยอยู่บอกว่าหัวเราะคนเดียวจนท่านลองหันมาถามว่าว่างเหรอเอางานไปทำ
อืม <laughs> อ่ะโอเคหมดหรือยังเธอต้นน้ำ
ไปต้นน้ำอยู่
คลิปของต้นน้ำสมัยเรียนดังกล่าวไม่มีอริใดๆเลยมีแต่คู่กับเพื่อนที่ว่าอยู่นานถูกกันด้วยเรื่องชวนสนทนาภาษาใจ
อืม
ตอนพักหรือมีกำลังใจชวนไปซ้อมบ้างรู้สึกดีกันแต่บางทีตะมุตะมิอยากบอกว่าอย่ามาใกล้อันนี้คือการหยอกที่ไม่น่ารักครับแน่
ยังไงก่อนเหมือนกุ๊กกิ๊กกับอะไรยังไงปะ
ข่าวว่ามีไม่มีอริอะไรมีแต่เพื่อนที่น่ารักอยู่กันนั้นคุยถูกคอช
อ่าคุยภาษา
วนคุย ภาษาใจ
อ่า
อาจจะเป็นแบบเพื่อนที่ปรึกษาอะไรเงี้ย
อืม
มีกำลังใจมีให้กำลังใจกันชวนกันไปซ้อมอะไรกันรู้สึกดีตะมุตะมิแต่บางทีก็มีหยอกกันว่าเอ้ยอย่ามาใกล้นะ
อืม อ๋อ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวหวั่นไหว
อ๋อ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 
อะไรแบบนี้นี่คือต้นน้ำครับเช้านี้ครับ
วายเออ อ่า
Topic เด่นเม้นกระจาย สนับสนุนโดยโรงแรม VC พัทยาโทโมเอะ Intensive Facial Gel โทโมเอะ Pure Vitality Beauty for Everyone
และ Grab a Bike Cafe ใน VC Resident ติดม.ศรีปทุม
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ